ก็สวัสดีครับ วันนี้ Happy Warehouse นะครับของเรา โดยบริษัทมีสุขคอร์ปอเรชั่น สองศูนย์ศูนย์หก จำกัด นะครับ ผมเชิดชัยครับ Happy ชัยโย วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ พื้นที่ก่อสร้าง นะครับ อาคารสำเร็จรูป สอง ชั้นนะครับ ขนาด สิบแปดคูณสี่สิบแปด เมตรนะครับ ในพื้นที่รามอินทราครับ มูลค่างานนะครับที่ทำการก่อสร้างนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ เป็นอาคารสำนักงานและคลังสินค้านะครับ ปัจจุบันนี้เราตอกเข็มนะครับเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในขั้นตอนการ ทำ เท footing นะครับเดี๋ยวพาเยี่ยมทุกท่านเยี่ยมชมนะครับ ขั้นตอกเข็มนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนเศษโดยประมาณนะครับ รวมทั้งการ clearing อื่นๆนะครับ และก็ปัจจุบันกำลังที่จะ เท footing นะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จอีกประมาณ วันที่ สิบหก วันนี้ก็วันที่ สิบสาม นะครับ ก็อีก สาม วันก็แล้วเสร็จ นะครับ ก็ในขั้นตอนของการควบคุมดูแลงานนะครับ Happy Warehouse ของเรานะครับ ออกแบบควบคุมดูแลงานนะครับ ตลอดกระบวนการนะครับ รวมทั้งมี วิศวกรและโฟร์แมนและสถาปนิกนะครับ ควบคุมดูแลงานตลอดนะครับ ในกระบวนการก่อสร้าง นะปัจจุบันนะ ระหว่างที่งานเสาเข็มนะครับ ตอกเสาเข็มอยู่พื้นที่หน้างานนะครับ ในโรงงานผลิตของเรา ฟรีแฟบ นะครับ ก็ทำการผลิต นะครับ ชิ้นส่วนเสา โครงหลังคา นะครับ เพื่อที่จะมาติดตั้งนะครับ อาคารนี้นะครับมีลิฟต์ด้วยนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของ นะครับบ่อลิฟต์นะครับ ซึ่งเราออกแบบแล้วก็ นะครับ คำนวณแล้วก็ออกแบบเรื่องของเสาเข็มไว้เรียบร้อยนะครับ ก็อาคารหลังนี้นะครับ เริ่มต้น clearing ประมาณเดือน ตุลาปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ เดือนโดยประมาณนะครับ ก็เป็นอาคารที่ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่า มีความสลับซับซ้อนในเรื่องของโครงสร้างพอสมควร นะครับ และที่สำคัญมี งานสถาปัตยกรรมนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดังนั้นเรื่องของการออกแบบเรื่องของการควบคุมการก่อสร้างอาจต้องใช้เวลาหน่อย นะครับ แต่สำหรับโครงสร้างของเราใช้เวลาผลิตและติดตั้งก็ประมาณ สอง เดือนเศษก็เสร็จแล้วนะครับ อาจจะมีงานระบบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งทางวิศวกรและก็ สถาปนิกของ Happy Warehouse ของเราก็ดำเนินการในการออกแบบอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็อีกประมาณสัปดาห์หน้านะครับ พื้นก็จะปรับพื้นเรียบนะครับ พร้อมที่จะ เทคานและก็วางเจโบนะครับยังไง Happy Warehouse ของเรา จะอัปเดตข้อมูลให้รับทราบต่อไปนะครับสำหรับผู้สนใจสร้างโกดังโรงงานอาคารสำเร็จรูป นะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางเฟซเฟซบุ๊กของตัวแทนจำหน่ายของ Happy Warehouse ทั่วประเทศนะครับ หรือสอบถามรายละเอียด ติดต่อเข้ามาโดยตรงที่เชิดชัยนะครับ Happy ชัยโย นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ จะให้ข้อมูลแล้วก็ออกแบบร่าง สาม ดี นะครับแล้วก็ทำใบเสนอราคา นำเสนอ นะครับประมาณงบประมาณเบื้องต้นสำหรับผู้ต้องการสนใจสร้างอาคารสำเร็จรูปนะครับ จะอัปเดตรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไปครับผมขอบคุณครับ